สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ อากาศร้อนระอุเลยนะครับ มี FC เดินทางมาจากสิงคโปร์นะฮะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้กลับมานะเป็นครั้งที่สองนะครับ มาพร้อมกับลูกหลานนะฮะ พวงครามนะฮะ งดงามมากนะครับ อ่ะเลื้อยขึ้นไปบนต้นมะขามเทศแล้ว อะไรอะไร ฮะ ว่าไง เห็นคุณแม่บอกว่าฝันเหรอฮะ
ใช่ ฝันเห็นท่านไปหา
อืม
โอ้ยดูขนลุก เป็น เป็นงูสีทองนะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่เป็นพญานาคใช่
ในในฝันอ่ะเนาะ
เป็นงูสีทอง
อืม
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ตัวใหญ่ ประมาณนี้
อืม
ใจดี ในเป็นงูใจดี
ครับ
เออ แล้วก็เป็นงูอีกตัวงูงูสีดำใหญ่มากเหมือนจงอางใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เหมือนจงอางใหญ่ๆแต่เป็นงูที่ใจดี
ครับ
เป็นงูแก่ที่ใจดีว่างั้นเถอะ
อืม
รู้สึกเลยว่าเป็นงูแก่ใจดี
ครับ
อืม แล้วก็เป็นคนกลัวงูแต่ว่าไม่กลัว รู้แต่ว่าท่านเป็นงูแก่ใจดี
คือโดยปกติแม่เป็นคนกลัวงู
ใช่เล็กๆน้อยๆกลัวหมดแม้กระทั่งไส้เดือน
แต่แต่อ๋อ อ่าแต่ในฝันเราไม่ได้กลัวเลย
ใช่ไม่ได้กลัวโอ้ขนลุก
อืม อืม
ขนหัวลุก เป็นงูแก่ใจดีว่างั้นเถอะ
ครับ
ก็เลยพอฝันแล้ว เอ๊ะจำไม่ได้ว่ายาวเท่าไหร่ ไปหาถึงบ้านเลยนะ
ครับ
ที่กลับสิงคโปร์สิงคโปร์วันนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่าอา
อ่ะ วันนี้ก็เพิ่งเพิ่งมาจากสิงคโปร์โอ๊ยไปโดนอะไรมาเนี่ย โดนน้ำมันอะไรมา
อ๋อตรงตู้ตะเกียง
อ๋อตะเกียงตะเกียง ไหว้แล้วก็กลับไง
ครับ
อืม ก็เลยบอกกลับจากสิงคโปร์ก็มาไหว้แล้วก็เลยกลับพอกลับ พอกลับท่านก็ไปหา ไปหาแล้วมองเห็นเนี่ยแทนที่จะกลัวบอกโอ้เป็นอะไรเหมือนคนแก่ใจดีอ่ะ
อืม
รู้สึกเลยว่าโอ้เป็นคนแก่ท่านเป็นคนแก่ที่ใจดี เมื่อก่อนก็ยังเฉยๆนะ
ครับ
พอพอมาฝันเห็น แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ ที่เห็นว่างั้นเถอะเมื่อก่อนไม่ได้นับถือนะ
ครับ
ก็แค่ปูนปั้นธรรมดาเป็นคนที่หัวแข็ง
อืม
หัวแข็งนะ ใครพูดอะไรจะไม่อะไรง่ายๆ
ครับ
อันนี้พอมาพอมาเจอกับตัวเองตั้งหลายหลายอย่างหลายอย่างที่เจอ
ครับ
ก็เลยพาหลานชายหลานชายหลานสะใภ้มาไหว้
ครับ
ก็ว่าเออเจอหลายๆอย่างเมื่อก่อนเป็นคนหัวแข็งไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ครับ
ไม่เชื่ออะไรพวกนี้ ก็เลยออกมาเจอกับตัว แล้วท่านก็ไปหา เป็นอะไรที่เป็นคนแก่ใจดีว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม แต่ท่านเป็นคนแก่ใจดีอ่ะอันนี้ไม่ไม่มีอะไร
ครับ
เมื่อก่อน มาลำอยู่นะ
มา
มาลำหลายหนแล้วนะ
อ๋อ
มาลำสองปีแล้ว
ครับ
อืม นับจากนั่นมาก็เลยมาลำเรื่อยๆ
ครับผม
สองปีแล้ว
ครับ
อยู่สิงคโปร์ก็ว่าโอ้อยู่สิงคโปร์แล้วก็นึกนะว่าทำไงจะมีโอกาสได้ไปลำ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าทำไงจะมีโอกาสไปลำถวาย แล้วก็พอดีปีนั้นได้กลับมาก็พอดี
ครับ
กลับมาแล้วก็ไปหาน้องที่ดงประแดง น้องก็เลยชวนไปลำไหม
อ๋ออาๆ อา ๆ
น้องที่ดงประแดงว่าจะไปลำไหมจะจดเข้าทีม โอ้ยพอดีเลย
อืม
พอดีคิดว่าทำไงจะได้ไปลำน้องก็เลยชวน จะลงรายชื่อให้ไปไหม
อืม
น้องก็ส่งคลิป เอาซ้อม
<laughs>
แม่มาจากไหนคะเนี่ย
ซ้อมซ้อม ฮะ
มาจากไหน
เพิ่งมาจากสิงคโปร์ยังยังไม่ถึงบ้านอยู่
โอ้
เพิ่งมาจากสิงคโปร์ยังไม่ถึงบ้านอยู่
ครับ
<laughs>
อืมพากันไปไหนมาแอน
ไปวังเยี่ยมมาค่ะ
อ๋อ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
อ่า
มาถึงวังปู่แล้ว
แอนจำเปล่าตั้งแต่ ไม่จำมั้งเลขอะ
<laughs>
เลขที่ไม้แย่ๆน่ะ
โอ้
เออจำได้ไหมล่ะทีเนี้ยอ่าก็แต่เที่ยวมาอยู่นะ
โอ้
เวลามาลำ
อืม
สองปีแล้วแต่ปีนี้
จ้ะอ๋อ
ปีนี้มาหรือเปล่า
ที่ว่าพากันมาส่องเลขไม้ยายแยกยายฮันนี่อยู่
ใช
เออแล้ว
่
อ๋อจำได้อยู่จำได้อยู่
ว่าแม่เห็น แม่เห็นหนูแต่หนูเห็นเลขนี้พอดีมันก็ออกเลขเดียวกันเลยเนาะ
เออ ใช่ไง
อืม
บางทีมันอะไรอะเราไม่ชอบพูดแต่บางทีท่านก็
จ้ะ
ท่านก็โดนให้เราปากเปาะไง
อืม
อืม
ปกติจะเป็นคนไม่อะไรง่ายๆพวกนี้แหละไม่ใช่คนซื้อหวย
จ้ะ จ้ะ
ซื้ออยู่ลอตเตอรี่
ไม่เป็นไรค่ะเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
เออ ไม่ใช่คนซื้อหวยแต่
อืม
อืม
ลอตเตอรี่ไม่ขาด
จ้ะ
อืม
อืม
ลอตเตอรี่ไม่ขาดนี่มาเล่าให้เสือฟังว่ามาถามว่าท่านยาวเท่าไหร่จำไม่ได้งวดนั้นน่ะ
แม่ฝันบอก
ใช่
ฝันว่า
ไม่ฝันตั้งแต่งวดก่อนๆนู้นแล้ว
แล้วงวดนี้ฝันว่าอะไรบ้าง
ยัง ยังไม่ฝัน
ค่ะ
แต่รู้แต่ว่าจะเดินทางก็นึกในใจว่าเออ
ของใครมาเนาะ
กลับมาจะมาไหว้ กลับมาจะมาไหว้
มามากันเยอะไหมแม่
ไปคนเดียวมาคนเดียว มีแต่หลานเนี่ยไปรับเมื่อคืนนอนอุดรเหนื่อย
อ๋อ
ค่ะ
หลายต่อหลายเครื่องก็เลยเหนื่อยก็เลยเออนอนอุดรหลาน
เหนื่อยเลยมาจากสิงคโปร์
ให้ ใช่ให้หลานไปรับอ่ะแค่นี้นะ
จ้าขอบคุ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ณค่ะ
ขอบคุณครับแม่
จ้า
พัสดุภายนอก
ของใครเนาะของใคร โอ้
เฮ้ย
อ้าวแอนมาพอดีเลย
ยมาถึงพอดีเลย โอ้โห
แอนมาก็ได้รับ
ย มาปุ๊บได้รับโชคเลยพี่น้อง
ได้รับของรับโชคเลย
อืม
โอ้กล่องใหญ่หรือเปล่าน้องเอ็น
ทำไมกล่องใหญ่ไม่เป็นไรอาหารเจ
เหรอ
หมอสั่งอาหารเจ
เออ ไม่อาหารเจก็ปลาร้านี่แหละปลาร้าเจ นี่แหละ สั่งลาซาด้าก็ต้องล้นแบบนี้เลย
มาทันนะแอน
โอ้สั่งทีละสามกล่องเลย
มาทันเลย ไม่เขาจะมาพร้อมกันบางครั้งก็มาพร้อมกันไง
อืม
อืม
ไหนได้บางไปบางเยี่ยมได้อะไรมาฝาก
โอ้ได้ของฝากจากย่า
ไหน
อืม
นี่ไง
มันคือ
ห่อบักไง
อ๋อบักไง
อะไรล่ะ
ฮะ ก็เปิดเบิ่งนี่ไง อันนี้ก็คือใบยะนาง
อ๋อใบยะนาง
แล้วก็อันนี้ก็คือ
บอนบ่
หอยจุ๊บ
อ๋อหอยจุ๊บหอยจุ๊บ
เออ หอยจุ๊บ
แล้วก็
แล้วก็บอน
บอน
เออ นี่ไงบอนหวาน
อะไรเนาะ
บอนหวานนี่เราต้องมาปอกแล้วไปแกงบ่
ค่ะแกง เดี๋ยวจะแกงให้
อ๋อ
อืม
กิน
แกงใส่อะไรบอนน่ะ
เสือกินเป็นไหม
กินแล้วมันมันคันไหมอ่ะ
ก็เหมือนไม่คั้นเพราะมันเป็นบอนหวาน
อ๋อไม่คัน
ก็แกงเหมือนขี้เหล็กนี่แหละ
อืม
แต่ขี้เหล็กเราต้องต้มนานแต่ว่าบอนเราไม่ต้องต้มนาน
ครับ
ต้มแค่มันสุก แล้วก็แกงได้เลย
อ๋อโอเคอ่านะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ